มึงตอนกัดแก้เลย
ตอนนี้มันกัดอ่อนอยู่เนาะ ตอนนี้ตัวกำลังทำการกัดกรดไนตริกอยู่ครับ ค่อยๆไล่ครับ ค่อยๆไล่ครับ แต่กลิ่นนี่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ ตัวไม่ใส่อันนี้เหรอ โอ้ น่าใส่นะ
ปกติใส่อยู่ แต่ไอเอียนึงเอาไปลงบ่อน้ำกรดเนี่ยเลอะหมด
ไอ้หน้ากากหมูเนาะ
ใช่
หน้ากากหมู แต่กลิ่นนี่น้ำกรดนี่ผ่านพี่ทำมา 20 กว่าปีพี่ยังยอมเลยอ่ะ กลิ่นนี่ คันด้วยพี่ เดี๋ยวนี้ นี่ลูกน้องทำไง ไม่ค่อยได้ต้มสี
คันหน้า
คันเลยแหละ ยิ่งมีไอน้ำติดนี่ไม่ได้เลยครับ น้ำกรดไนตริกนี่แรงมากครับ มันน้อยพี่น้อง กัดเงินเหรียญบาทถิ่มลงหายเลยครับ น้ำกรดนี่ครับนี่ ไม่ได้บอกเลยนะครับ ไม่ได้ว่าบอกหยอกๆ เลยนี่ นี่น้องตัวกำลังไล่กัดอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวกัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกัดเข้มแล้วก็จะไม่ผสมน้ำครับ นี่ถังน้ำกรดคือถังครับนี่ครับ ถังน้ำเป็นถังน้ำต้มครับ วันนี้ผสมกันครับ ค่อยๆไล่ครับ จากเกียงยี่รีว่าสามตัว เพราะสามมือขาดเบิดครับ <coughs> ครับ กัด เดี๋ยวกัดแล้ว เสียเบอร์เซียนนะครับ ว่ากัดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ว่าทอง 99.99 ตอนที่เป็นผง หน้าตามันจะเป็นยังไง โดยอาจารย์ตัว เอ้า